แล้วค่ะ เสร็จแล้ว ข้าวหอมมะลิ105นะคะ ข้าวนาปีที่พ่อ หว่านมือเองนะคะ สีเสร็จแล้วนะคะ จากที่วันนั้นเราได้เอา ข้าวเปลือกนะคะ ไปฝัดแล้วก็ได้มาเป็นข้าวเปลือก ทีนี้เราไปเลือกข้าวแตก ข้าวที่เม็ดแตกนะคะ ติดรวงเขาเรียกข้าวตอกแตกนะคะ ที่มีความเชื่อว่าถ้าใครปลูกข้าวแล้วเม็ดแตกออกมาคารวงก็คือเป็นคนที่ปลูกข้าวขึ้นนะคะ จะได้ข้าวที่ดี ใช่ไหมแก เขาเรียกอะไรอุดมสมบูรณ์ อะไรอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้พอเราสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมาเลือกนะคะ ข้าวเปลือก เพราะว่าเราไปสีที่โรงสีเล็กๆนะคะ ที่อยู่แถวบ้าน พี่เขาเป็นโรงสีแบบบ้านๆนะคะ มันจะมีข้าวเปลือกติดมา แล้วก็จะมีเม็ดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมาเลือกก่อนนะคะ ที่จะส่งให้ ลูกค้านะคะ ข้าวปลอดภัยของเราเนี่ยก็ จะได้ออเดอร์เยอะเลยนะคะ ส่งไปแล้ว 20 กว่าถังนะคะ เหลืออีก 10 กว่าถัง ที่เรายังไม่ได้ส่งนะคะ เดี๋ยวเราก็เลือกให้ลูกค้า พอได้ปุ๊บเราก็จะชั่งนะคะ 1 ถังก็จะมี น้ำหนัก 15 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ขายในราคา 400 บาท 400 บาทไม่แพงเลย ข้าวเราปลอดภัยมากนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยทุกอย่าง ปุ๋ยยาแล้วก็ใจฮะ ไม่ได้ใส่ใจด้วยเพราะว่าเขาปลูกแล้วก็ไม่ได้ไปดูนะคะ แล้วก็ไปดูอีกทีก็คือข้าวอะ โตแล้วก็แก่เขาเรียกว่าอะไรข้าวสุกไม่ใช่ ข้าว แห้ง เอ้ย ข้าวพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็สีนะคะ ก็เลยเรียกว่าไม่ได้ไป บำรุงดูแลเลย ไม่ได้ใส่ทุกอย่างก็คือ รวมถึงใจด้วยไม่ได้ใส่ใจให้ นี่นะคะ เราก็เลือกข้าวเปลือกออก
ข้างนี้
ข้าวเปลือกออกนะคะ
ข้างสอง
ยายช่วยด้วย
2 เม็ด3 เม็ดนะแกบ
ยายก็จะ เลือกด้วย มันจะมีข้าวกล้องปนมาบ้างนะคะ ก็คือเราไม่ได้ให้เขาขัด
โอ้ยมันไหลติดปาก
ไม่ให้ขัดขาวเหมือนข้าวตามท้องตลาดนะคะ ก็จะมีความเป็นเดิมๆของข้าวที่มีสารอาหารโปรตีนทุกอย่างครบเลย
อีกเม็ดหนึ่ง
และที่สำคัญนะคะ
นี่ นี่
ปลอดภัยที่สุด เราก็ทำไว้กินเอง ขายด้วย ขายคนที่รักสุขภาพด้วย ทำไว้กินเองด้วยนะคะ ชาวนานะคะ เหน็ดเหนื่อยมากเลย จากที่พ่อกับแม่ปลูกข้าวแล้วได้สัมผัสกับ ขั้นตอนการ ขนาดเราแค่ช่วยเขาแค่ตอนที่เขาเก็บเกี่ยวนะคะ เพราะว่า เราทำไม่เป็นทีนี้พ่อกับแม่ก็ไปทำพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราก็ช่วยหาตลาดแล้วก็เก็บไว้กินก่อนแล้วก็หาตลาดเพื่อขายนะคะก็จะมีกลุ่มคนที่รักสุขภาพนะคะแต่หายากมากเลยนะคะข้าวที่ปลอดสารอย่างนี้นะคะหายาก เพราะว่า ถ้าเราทำขายแล้วเราก็ต้องดูแลบำรุงเขาแล้วจะมียามีอะไรเพื่อป้องกันแมลงอะไรเงี้ยค่ะถ้าทำขายแล้วก็ ลงทุนแล้วก็ต้องได้ของเพื่อขายไม่งั้นก็จะขาดทุนนะคะเข้าใจชาวนาเลยว่าเหนื่อยมากแต่อันนี้เขาทำ เราทำไว้แล้วก็ได้กิน ปลอดภัยมากๆเลยเดี๋ยวเราก็บรรจุนะคะ ถุง1ถุงก็15โลเท่ากับ1ถัง1เกวียน1เกวียนเท่ากับ1เกวียนเท่ากับ
พันโล
1,000 กิโลนะคะเพิ่งรู้จริงๆตอนเรียนมาก็ รู้บ้างแต่ลืมไปแล้วแต่พอเราต้องมาใช้ ในชีวิตจริงหรือ อาชีพที่เราเป็นกันนะคะเราก็ได้ผลเลยที่คุณครูสอนมานะคะแต่เราจำไม่ได้แหละ ก็ต้องให้พ่อกับแม่สอน เพราะฉะนั้น อาชีพอะไรก็แล้วแต่หรือความรู้อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นของดั้งเดิมสมัยก่อนโบราณอยากให้ทุกคน เรียนรู้นะคะจากครอบครัวของเราให้มากที่สุดเพราะว่า หายากและคนที่จะถ่ายทอดถ้าวันหนึ่ง เราต้องมีลูกหลานให้ถ่ายทอดเราจะได้บอกแล้วก็สอนได้นะคะเป็นสิ่งที่ สำคัญและจำเป็นมากๆเลยนี่ ได้แล้วข้าวหอมมะลิ105นะคะ